มีกี่บ่อ
เจาะ เจาะสองบ่อครับ
อีกบ่อตรงไหน
อีกบ่อหนึ่งอยู่ข้างๆครับ ลงมาจะ ใช่
โอ้โหเจ๋วเลยดิ
อืม
คือเมื่อคืนตอนตีสามพาไปดูเลยใช่ไหม เราเห็นรายละเอียดทุกอย่างแล้วไหมตอนตีสามอ่ะ มึงเห็นได้ไงวะมึงไม่เห็น มึงผ่าน อันนี้คือ รีชาร์จ ที่ไม่ได้เสียอะไรมากมาย ไปถ้าเป็นไปได้ไปหาแมคโครมา แมคโครตอนที่เรา เลิกอ้อยเลิกอะไรพวกนี้นะเลิกทำอ้อยเลิกเลิกเลิกอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเอาแมคโครอะ จ้วงในพื้นที่ของเราก่อน ก็ทำแบบเนี้ย ทำแบบเนี้ยอ่า ข้างบนเนี่ยที่เอามุ้งเขียววางไปก่อนเนี่ยแล้วเอาไอ้พวกหินมวลใหญ่อะใส่ไปเนี่ยเพื่อพอวันข้างหน้าใช้งานไปใช้งานไปอ่ะมันจะตัน เราก็แค่ขยับมุ้ง เหมือนเหมือนเป็นการสลัด อ่าให้น้ำมันลงลงไปง่ายๆไอ้ท่อตัวเนี้ยควรจะมียังไงก็ต้องมี ถ้ามีแล้วมันจะน้ำลงเร็วขึ้น เพราะเพราะในดินมันมีอากาศ ถูกไหมล่ะเพราะถ้ามีท่อท่อออกของอากาศก็จะทำให้น้ำอ่ะเติมไปเร็วขึ้น ไอเนี้ยไปทำให้มากที่สุด ไอนี่นะไปทำให้มากให้มากที่สุด สี่สิบไร่นี่ไม่น่าเกิน สี่สิบบ่อมั้ง จ้างไมโครมา ไปถึงก็จ้วงวัดระยะซัดเลยพัวพัวสองสองสองตักสามตักอ่ะอ่ามันมันไม่จำเป็นต้องเป็น ต้องเป็นทรงกระบอกเปี้ยอย่างนี้ไงมันไม่จำเป็นเป็นทรงกระบอกไงขออย่างเดียวคือลึก อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้รูปทรงอ่ะ อย่างนี้ก็ได้เนี่ยอย่างนี้ก็ได้ เรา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 ไม่ได้ซีเรียส แต่ต้องเป็นทรงกระบอกลึก เพราะถ้าเป็นทรงแบบเนี้ย ทรงแบบเนี้ยอย่างเงี้ยไม่มีประโยชน์ น้ำหนักแรงกดมันไม่มี แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันมีน้ำหนักแรงกดเยอะกว่าแล้ว รูปทรงอ่ะที่มันจะกดลงไปในดินตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันมีเยอะกว่าขออย่างเดียวให้เป็นทรงลึก ยิ่งลึกยิ่งดี มันไม่ได้ฟิกหรอกว่าจะทำแค่สองเมตรอ่ะมึงจะขุดสักสามเมตรสี่เมตรอะไรก็ได้ถ้ามีปัญญาขุดอ่ะอ่าแล้วแต่ปัญหาคือมึงมีปัญญาถมหรือเปล่า หาหาเนี่ยมาถมอ่ะ
หาหินมาถม
หาหินมาถมเนี่ยมีปัญญาหาหินมาถมเปล่า ถ้าทำแบบเนี้ยเป็นสามเหลี่ยมเป็นเป็นเครือข่ายแบบเนี้ย สามฝนรู้เรื่อง
มันพอ กวดน้ำมัน
จะมีสระอยู่กลางที่ครับ
ห่วงยางก็ได้ยางรถยนต์ก็ได้
อ่ะสระนี่สระตรงนี้กลางที่อ่ะ
หนึ่งไร่
ยังไงต่อ
อะไรที่อยากจะทิ้งอะทิ้ง
ยางรถยนต์เอาอะไร
สระกลางที่นั้นอยู่ตรงนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ขุดลึกไหม ลึกกี่เมตร น้ำเป็นสีอะไร สีเขียว มรกตป่ะ ไม่ใช่
สามเมตร
ไม่ใช่ที่เขาไอ้ตรงนี้ยังอยู่ในที่ใช่ไหม
ก็ผมเอาจากบ่อแรกมาเติมสระครับ
เอาอันเนี้ย
ใช่ครับ
มาเติมสระ
ใช่
เอาเติมมาอ่ะ
ก็ตอนที่ไม่ได้ให้น้ำอ้อยครับผมให้ทางสายใช่ไหมแล้วก็
อ่า
ไม่ได้ใช้ก็เอามาเติมสระไปเรื่อยครับ
อืม
พอไม่เติมปุ๊บก็แห้งไปสระแห้งไปเรื่อย
อ่าทำอันนี้เด็ก ทำอันนี้เด็ก ทำเด็กแล้วทำอันนี้เด็กเดี๋ยวคราวนี้น้ำไม่ยุบ น้ำมันไม่ยุบที่มันไม่เติมเนี่ยมันเพราะข้างๆดินเนี่ย ข้างๆดินในชั้นตรงเนี้ยมันยังไม่ชุ่ม
ครับ
ดินดินข้างๆมันยังไม่ชุ่มมันก็ดูดหายไปดิ น้ำก็ดูดหายไปพอทำตรงเนี้ยพอดินข้างๆบ่อเวลาเราขุดเราขุดอย่างนี้ใช่ไหม ถูกปะล่ะ
ใช่ครับใช่
อ่ะ ข้างๆเนี่ยมันยังไม่ชุ่มข้างๆเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันยังไม่ชุ่มที่มันอยู่อยู่เนี่ยเพราะว่าเป็นรูปทรงของบ่อเฉยๆพอเราไม่เติมปั๊บมันจะแห้งไปเรื่อยแห้งไปเรื่อยแห้งไปเรื่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำแบบนี้ได้ดิ อ่าทำแบบเนี้ยหลายๆจุดตรงเนี้ยทำไปดิแล้วคราวเนี้ยพอดินมันชุ่มอ่ะน้ำมันจะไม่ดันจะไม่ซึมหายไปง่ายๆอ่า แต่ตัวเนี้ยขอให้ทำ เพราะมันมีอยู่แล้วเนี่ยคือ perfect เลย ตัวบาดาลเนี่ยนะ อยู่ด้านบนเนี่ยคือ perfect เลย หลักการก็คือไปบากท่อนะ ขุดเหมือนกันขุดแบบเนี้ยแต่ขุดเป็นวงเป็นวงวงลึกๆก็ได้หรือวงใหญ่ๆก็ได้ ในตัว ชั้นดินบาดาลท่อเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะไปขุดเนี่ยตัวตรงกระบอกก็ได้ให้มันลึกๆนี้ก็ได้ รอบ รอบตัวบ่อบาดาลน่ะ แล้วก็ เอาสว่านเจาะหรือหินเจีย บากมัน บาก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  บากนะไม่ใช่ตัดบากบากบากหลายๆรูเยอะๆแล้วเอามุ้งเขียวพัน เอามุ้งเขียวพันไว้ พอมุ้งเขียวพันเนี่ยเพื่อไม่ให้ตะกอนของ ของไอ้พวก เอ่อสิ่งสิ่งสกปรกอ่ะมันลงไปเยอะ แล้วเสร็จแล้วก็เอาหินน่ะมวลใหญ่ทำเหมือนกันเนี่ย เนี่ยทำเนี่ยทำเหมือนกันข้างแต่ดูนะวิธีนะ เอาหินมวลใหญ่อ่ะข้างล่างเนี่ยเป็นหินมวลใหญ่ให้หมดเลย แล้วพอเสร็จสับปั๊บข้างบนเนี่ยทำเหมือนกันได้ก็ดี มีมุ้งเขียวอยู่ข้างบนเนี้ยรอบอยู่ข้างบนตรงเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย รู้จักหินเกล็ดป่ะ หินเกล็ดหินอะไรตรงเนี้ย โรยข้างบนบางๆโรยไปเลยโรยข้างบนเนี่ยโรยบางๆโรยโรยไปบางๆ เพื่อที่ไม่ให้มันหนามากให้มีความหนาสักประมาณแค่นี้ก็พอ โดยประมาณอ่ะ ไอ้หินเกล็ดเนี่ยมันจะกอง พวกขยะสิ่งสกปรกอ่ะอ่าในในระดับหนึ่ง เหมือนเป็นชั้นน้ำในการกรองแล้วน้ำส่วนที่เหลือทั้งหมดเนี่ยก็จะไปลงในตรงเนี้ย ทั้งหมดเลย ดังนั้นไอ้รูเนี้ย ไอ้อยู่ในที่มึงใช่ไหมอ่า ไปหา แหล่งน้ำข้างบนเนี่ยมันมีไหลมาหาหาอันนี้บ้างไหม มาหารูนี้บ้างไหม น้ำด้านบนเนี่ยมันมีพื้นที่เขาเนี่ยมีไหล
มีครับ
รวมกันบ้างไหมมาชักลงอันสองอันนี้ให้หมดเลย ยิ่งเยอะยิ่งดี
อาจารย์ครับมีบ่อเก่าที่เขาทำไว้อาจารย์
ยังอยู่ในที่มึงใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ข้างๆกับ อันแรกครับอาจารย์
นี่เหรอ นี่เหรอ
ไม่ใช่ครับอาจารย์
ฝั่งนี้
ใช่ครับสองบ่อ
สองบ่อขุดลึกไหม
ก็เขาเอาวงลงไปก็ไม่น่าจะลึกอาจารย์
เท่าไหร่อ่ะ
ประมาณสักยี่สิบเมตร
โอ้โหไม่เลย
บ่อบาดาลเก่าเหรอ
ใช่อาจารย์
ก็แจ๋วเลย ยังใช้งานได้อยู่ไหม
ไม่ได้อาจารย์
อ้าวยิ่งดีเลย
ก็เลย
ก็เอาท่อไปใส่แล้ว
ยิ่งดีเลยยิ่งดีเลย
อีกบ่อหนึ่งเขาเลยทำเป็นส้วมเลยอาจารย์
ส้วมเหรอ
เติมส้วม
กูกำลังจะบอกว่าให้มึงลงไปเปิดข้างล่างเปิดไอ้เนี่ยเปิดชั้นขี้เลนเนี่ยไอ้นั่นลงไอ้ดีพอบ่อบ่อส้วมมึงจะลงก็แล้วแต่กูไม่รู้เรื่อง เออ
บ่อหนึ่งก็
ยังมีบ่อหนึ่งได้อยู่
ย้ายมาอาจารย์
แปลว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีอีกอันหนึ่งที่เป็นรองกลม
ใช่ครับ
ใช่ไหมรองกลมคือบ่อบาดาลอ่ะบ่อบาดาลใช่ไหม
ยี่สิบเมตรเลยเหรอ
ใช่ครับ
ยี่สิบเมตรเลยเหรอ
น่าจะดี
ก็เจาะลงไปอีกนะอาจารย์ แต่มันตันเลยเขาเลย ไม่เอา
ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจ
ก็จะก็จะมาทำแบบนี้ไง
ไม่ต้องสนใจ ที่พูดเนี่ยคือมันเป็นวงใหญ่ๆอย่างนี้ก่อนหนึ่งวงแล้วข้างล่างก็เจาะลงไปลงบาดาลข้างล่างอีกใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหแม่งยิงโคตรดีเลยไอ้ท่อนี่มันอยู่ไหน ไอ้ท่อนี่มันอยู่ลึกถึงยี่สิบเมตรเลยเหรอ
อยู่ลึกลงไปอีก
คือยี่สิบเมตรวงขนาดใหญ่เงี้ยเหรอ
ใช่อาจารย์ลงคนลงไป
โอ้คนลงไปได้ด้วย
วงเต็มที่แค่เมตรนึงมันมีแปดสิบกับเมตรยี่สิบ
เมตรห้าสิบมันมี
ก็เมตรห้าสิบคือวงใหญ่คงคนคงไม่เจาะเมตรห้าสิบหรอก คนเต็มที่ก็แปดสิบเมตรที่
คนลงได้ปะล่ะ
คนลงได้ครับ
อ่า
ผม
แล้วแล้วตาเรามองอยู่เนี่ยยังเห็นไอ้ท่อที่มันโดดๆนี่ขึ้นมาป่ะ
เห็นเห็น
เห็นใช่ป่ะโอ้ยิ่งดีเลยมึงไปต่อท่อเนี่ยขึ้นมา
เห็น
ไปต่อท่อแต่ไม่ต้องต่อมาจุดจุดบนนะ ต่อให้มัน ให้มันสูงๆหน่อยในระดับหนึ่งอ่ะ
ให้ให้ชาร์จได้
เพื่อที่จะบาก เพื่อที่จะบากและแม่งตรงนี้นะ เอามุ้งเขียวอะไรก็ได้
ครับ
ปิดไว้ เอาปิดไว้ธรรมดาแล้วมึงเอาน้ำมาเติมนี่เลยเนี่ยเนี่ยระบบมึงที่พูดมาเนี่ยมึงยังไม่ได้เสียตังค์อะไรทุกอย่างเพราะบ่อบาดาลก็มีแล้วถูกต้องไหมอ่าเต็มที่ก็แค่ไปทำรีชาร์จ
ผมเคยลองเติมแล้วอาจารย์
เท่าไหร่ก็ไม่เต็ม
ใช่อาจารย์
อ่า นั่นแหละไปเติมซะ
มันไม่มีคำว่าเต็มเลย
อ่าเติมไปเออมี เนี่ยท่วมอยู่บ้านผมทุกวันเนี่ย ท่วมอยู่วันเนี่ย
อันนั้นมันอันนั้นปีห้าสี่
อ่า อ่าท่วมท่วมท่วมอยู่ผมทุกวันเนี่ยแต่ก่อนก็คิดอย่างเงี้ยแหละเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มเท่าไหร่ก็ไม่เต็มแหมความเชื่อไง
เราอยู่ที่รากไง
พอไปปฏิบัติจริงไม่ใช่ว่ะ ล้นมีทะลักด้วย มีน้ำล้นน้ำทะลักขึ้นมาตามหน้าฤดูกาล ไอเนี่ยไปทำซะแล้วพอทำเสร็จสรรพเรียบร้อยนะไอ้บ่อตรงเนี้ยตรงกลางอ่ะจะน้ำจะไม่ค่อยยุบ เพราะมันไปดันข้างล่างไว้ไงมันไปเติมข้างล่างไว้ไปดันข้างล่างยันยันข้างล่างไว้จึงทำให้ตัวน้ำในบ่อตรงเนี้ยจะไม่ค่อยยุบ แล้วหลังจากเนี้ย พื้นที่ใครไม่รู้ทิ้งน้ำทิ้งอะไรนะเอามาลงบ่อนี้ แต่ตอนที่ทำเนี่ยระบาดท่ออย่างนี้เราเอาหินลงนะ เอาตัวหินลงเอ้ยแต่ความจริงก็ไม่ต้องลงก็ได้เอาจริงอ่ะ
มันไม่นั่นแล้วไง
เออคือไม่ต้องลงหินก็ได้ไม่มีใครใช้อะไรอยู่เลยใช่ไหม
มันดินมันไม่ซุดอยู่แล้วนี่
เอาแม่งลาดไปลงตรงนั้นให้หมดเลย
ระวังคนตกลงไป
อ่าชักน้ำอ่ะชักน้ำในพื้นที่ทั้งหมดอ่ะเอาแม่งไปลงรูเนี่ยของเราอ่ะให้เยอะแล้วก็ไปลงทำแบบเนี้ยในบาดาลของเราให้เยอะ ลงให้หมดเลยแล้วไอ้ตัวเนี้ย ระดับน้ำในในตรงกลางเนี่ยจะไม่ค่อยยุบ เพราะมันไปยันข้างล่างแล้วนะหนึ่งแล้วพอในการเวลาผ่านไปนะ เมื่อเราเติมน้ำไปเนี่ยจากน้ำมาอยู่ที่อะไรแปดสิบเมตรเจ็ดสิบเมตรนี้ใช่ไหม มันจะสูงขึ้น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  ทำให้การสูบน้ำของเราอ่ะประหยัดพลังงานขึ้น แล้วก็ได้น้ำมากขึ้นเพราะสูบน้ำลึกกับสูบน้ำตื้นอันไหนประหยัดพลังงานกว่ากันอ่ะ สูบน้ำตื้นใช่ไหมอ่าดังนั้นเราไปแก้ตรงนี้ แล้วก็ไปทำอันนี้ซะ แล้วเอาโซล่าโซลาร์เซลล์นะ
ปกติ
สูบน้ำจากที่ไหนก็ได้
สามวัน
แต่ขอคือเป็นบ่อบาดาลนะ
อยู่เด็กอะ
บ่อบาดาลบ่อเนี้ยบ่อเนี้ย บ่อไหนก็ได้ เอาไปเติม recharge
ไม่อยู่ก็จะ
เติมทุกวันเติมทุกวันเติมทุกวัน
เดิม
เดี๋ยวแม่งกลับมาดีเอง
เดิม
เดี๋ยวแม่งฉ่ำเลย ข้างล่างนี่ฉ่ำเลยเฮ้ยที่เราไปทำกันที่เราไปทำกันที่กำแพงเพชรอะที่เป็นไร่อ้อยอะ
เออ
ที่ผมเอาน้ำ มอเตอร์มอเตอร์แผงโซล่ายี่สิบแผงอะ
เออ
เอาไปเติมที่บ่อนั่นอะมันนั่นอำเภออะไรวะ
ถุง
เออ
ที่
ผมก็ดูอยู่อาจารย์
นั่นน่ะ
ใช่
ลองไปดูของเขาดิ คือเขาลงโซล่านะ ลงโซล่าเซลล์แล้วเอามาเติม recharge ไม่ได้เติม quick charge นะ เติม recharge เพราะเรากำลังจะเอาน้ำน้ำข้างบนนะให้มันฉ่ำใช่ไหมอ่าต้องเติม
ปัจจุบันเนี้ย
recharge แต่เราคือไปดูดน้ำข้างล่างอ่ะ ดูดน้ำข้างล่างอ่ะเอามาเติมข้างบน ดูดน้ำข้างล่างเนี่ยเอามาเติมข้างบน มีคนรวยๆบ้างไหม
อาจารย์ครับ
ทำนะ
อาจารย์ครับเรื่องเรื่องขุดบ่อลงไปนะครับที่แมคโครขุดลงไปใช่ไหมครับแล้วก็เอาท่อแล้วก็เอาเอาหินอะไรลงพวกเนี้ยมันอย่างเอาหินลงพวกนี้กว่าจะเรา มันต้องใช้ ใช้หินใช้อะไรเยอะ
ยางรถยนต์ก็ได้
ครับแต่ว่าถ้า
อะไรก็ได้ไงของมวลใหญ่อะ
อะไรก็ได้แต่ว่าข้างบนเป็นของ
แต่ว่าถ้าถ้าถ้าเปลี่ยนจากเราเราใช้หัวเจาะลงไปจะเป็นประมาณสักหน้าแปดหน้าเก้าอะครับเจาะลงไปสักสามสี่เมตรแล้วก็
ละเอียด
แล้วว่าตรงกลางเรา ที่ที่ท่อเติมน้ำเราใช้สักหน้าสี่อย่างเงี้ยครับมันก็จะเหลือพื้นที่รอบๆอ่าไม่เยอะ พอเติมหินมันใช้หินไม่เยอะ
รู้เข้าใจนะที่ที่ที่จะพูดเนี่ยเข้าใจแต่น้ำหนักกดน้ำมันยังไม่มี
ครับ ครับก็คือ ใช่ไหมครับแต่ว่ามันมันทำง่ายอะครับ
ก็เลือกเอา
เราก็เลือกเอาอะ แล้วแต่แต่คือน้ำมันจะลงไปเนี่ยมันมีต้องมีน้ำหนักกดในแนวดิ่งเยอะๆใช่ไหมมวลน้ำเยอะๆถึงจะมีน้ำหนักในการกด
อยากได้
น้ำ
อ่าแต่ถ้าหากว่ามันสูงก็จริงแต่มวลน้ำของน้ำหนักแม่งน้อยอ่ะ
อ่า
แรงกดมันก็น้อยไง
ครับ
อ่าแรงกดมันก็น้อยดังนั้นคืออยากให้มันเป็นทรงกระบอกมากกว่า อ่า ที่ไปทำที่คลองขุงอ่ะเขาผมก็ทำแบบนี้เคยดูใช่ไหมเออนั่นแหละ โซล่าเขาทั้งหมดอ่ะไม่ได้เอามา ลดอ้อยนะ ผมไม่ได้มาลดอ้อยนะอ่าผมเอาไปลดเติม recharge พอเวลาผ่านไปประมาณสักเกือบปีอ่ะ เดินไปข้างในเนี่ยเดินไปข้างในไร่เขานะเอามือจกอ่ะ เอามือจกไปเนี่ย ลึกประมาณเนี้ยเจอน้ำละ ทั้งพื้นที่เลย คุมมาเรียนทั้งพื้นที่เลยอันนี้ดีกว่าติดโซล่าป่ะ อ่า ดังนั้นบอกแล้วแค่อ้าปากก็รู้แล้วว่ากำลังจะพูดอะไรอยากจะเอาน้ำครับสูบน้ำจากบ่อบาดาลอันนี้ไปลดสี่สิบไร่โอ้ไม่ต้องทำหรอก มันมีแต่หมดเยอะเปล่าๆทุกวันนี้เอาไอเนี้ย เอาบ่อสูบน้ำจากบ่อบาดาลเนี่ยไปลดอะพอพอใช้ไปละ พื้นที่ทั้งหมดอะ
ไม่พอ ไม่พอ อาจารย์
น่ะ เห็นไหมล่ะ
ต้องทำแท้งเก็บ
อ่านั่นแหละก็ไม่พอหรอกจะเท่าไหร่ก็ไม่พอ
แต่ตอนนี้ที่กลุ่มเขาไม่ได้ลดนะ
แต่ถ้าทำแบบเนี้ย จะพอแล้วแล้วการสูบน้ำจะน้อยลงน้อยลงน้อยลงนี่คือข้อดีสูงสุดของธนาคารน้ำใต้ดิน
น้ำซึมตลอด น้ำมันฉ่ำอยู่ใต้ดินตลอดก็จบลงไป
ที่หลวงพ่อสมาน สอนมา
แค่นี้ณตอนนี้นะ
แต่ความจริงมันก็สามารถเอาไปทำส้วมที่ไม่ต้อง ที่ไม่ต้อง
เต็ม
ไม่ต้องเต็มอ่ะแต่ไม่ใช่ไปกรอกขักขี้ลงในระบบรี quick charge นะไม่ใช่นะก็ระบบ recharge นี่แหละอ่าก็ระบบ recharge นี่แหละแต่อย่าไปเอาแบบน้ำราดขี้อะไรไปลงอยู่ในระบบอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ เราปิง
quick charge ไม่ใช่ ทำแบบ recharge เนี่ยลองส้วมเราที่ส้วมดินเราทั่วไปใช่ไหมลองแม่งกดให้ลึกดิทำให้ลึกดิเออ แล้วแม่งข้างๆเนี่ยนะ ข้างๆเนี่ยนะปกติเราจะเอาลองลองใส่อะลองลองปูนอะ ลองปูนใส่แล้วก็เจาะรู ข้างๆใช่ไหมลองทำให้ลึกทรงเป็นแนวดิ่งสักประมาณเมตรสองเมตรดิ เอาเหอะ มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องไปดูดขี้หรอก ไม่ต้องดูดขี้หรอกน้ำแม่งกดลงไปหมดอะ กดลงไปกดลงไปหมดอะถ้าไม่เชื่อก็ลองไปดูพื้นที่ข้างๆในทางธนาคารไว้นะดูดิครับ เดินเดินเดินไปที่พื้นดินเนี่ยจกไปเนี่ยไม่ลึกหรอก
เดี๋ยวขี้เต็มเลย
จะบ้าเหรอ หมายความว่าน้ำอ่ะ มันลงไปมันลงไปแล้วมัน มันฉ่ำ พยายามไปจกไกลๆนะเพราะเราขี้อยู่ข้างหลังนี่ เนี่ยทางแก้ไขเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดินสำหรับคุณโดยเฉพาะผมเปิดฟอร์ให้สัญญาแล้วว่ากันลืมไง ถ้าถ้ายังข้องใจตอนตีสามไปดูตอนกลางวันตอนนี้อีกทีนึงซักว่าน้ำมันอยู่แค่ไหนระดับไหน คราวนี้ น้ำตรงเนี้ยมันจะสูงขึ้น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 เดี๋ยวมันจะประหยัดค่าไฟไปเองโดยอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ต้องไปติดโซลาร์เซลล์ เอาก็น้ำสูงขึ้นไม่ใช่พลังงานน้อยลงป่ะล่ะในการสูบน้ำอ่ะได้น้ำมากขึ้นป่ะล่ะ เวลาการสูบน้อยลงไหมล่ะเออเนี่ยคือทางแก้ไขที่ต้นเหตุไม่ใช่แก้ไขที่ปลายเหตุจะดูดน้ำข้างล่าง ชีวิตคุณน่ะทำเพียงแค่ดูดน้ำข้างล่างขึ้นมาลดข้างบน ข้างล่างก็พร่องเพื่อไปเติมข้างบนแล้วหวังว่าข้างบนจะอยู่ไอ้เหี้ยข้างล่างมันยังพร่องเลยแล้วมันจะไปเก็บอะไรได้อะ มันก็วนอยู่อย่างนั้นนะ กลายเป็นว่าคุณไม่เคยไปเติมมันขึ้นมาไปอุดช่องว่างตรงนั้นถ้าคุณเติมมันไปอุดช่องว่างอ่ะความฉ่ำมันจะเกิดขึ้นจริง ไปทำซะแล้วใครที่มีบ่อบาดาลก็ไปทำแบบนี้ซะ มันไม่ได้เสียหายหรอกปกติเราแม่งเห็นกับตัวที่หายเลยใช้ออกกันอย่างเดียว ถูกต้องไหมอ่าใช้ออกกันอย่างเดียวโดยที่ไม่เคยเติมกลับไปเลย ก็บ่อบาดาลก็มีอยู่แล้วอะแค่แค่บัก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 แบบผมอะแค่นั้นก็จบแล้ว ของผมนี่มีสองบ่อเลยบ่อหนึ่งไว้เติมบ่อหนึ่งไว้ใช้ รวยอะทำไมกูเจาะสองบ่อ เจาะฟรีเออไอตูเจาะให้อ่าเจาะเจาะฟรีก็เจาะเล่นเลยเนี่ยน้ำมาก็เติมลงน้ำมาก็เติมลงหายหมดแหละ แล้วใช้มันเป็นระบบ ระบบระบายน้ำได้ด้วย ระบบเนี้ยนะใช้เป็นระบบระบายน้ำได้ด้วยอย่างในพื้นที่ใครที่แบบสมมุติบ้านอย่างเงี้ย รางรางน้ำเต็ม อะไรไม่รู้อะพึ่งระบบ ระบบน้ำเวลาฝนตกน้ำท่วมอ่ะฝนตกน้ำท่วมอ่ะลองบาดาลทั้งบ่อดิ อ่าขอบ่อเดียวแหละแม่งพื้นที่เราในน้ำหายหมดเลยเวลาฝนตกอ่ะมันจะลงไปในรูนั้นอ่ะก็โกโกโก แต่มีข้อเสียอยู่ข้อหนึ่ง ในการทำแบบเนี้ย แต่ คุณต้องไปถึงจุดสุดยอดก่อนถึงจะเจอข้อเสียตอนแรกคุณจะเจอแต่ข้อดีอ่ะ ข้อดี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 ไปหมดอ่ะแต่ถ้าคุณทำมาตลอดแบบเหมือนที่ผมทำคุณจะเจอข้อเสียของธนาคารน้ำใต้ดินข้อหนึ่ง คือถ้าคุณเติมมันจนแน่นจนอิ่มจนฉ่ำแล้วนะ เวลาหน้าฝนน่ะ มันจะทะลัก แล้วมันจะอุดไม่อยู่ นั่นแหละ แต่คุณคงไม่ถึงจุดนั้นนะ เชื่อเถอะอีกนานอีกหลายปีกว่าจะถึงจุดนั้นน่ะบ่อกุ้งผมอ่ะ ทั้งบ่อเลยอ่ะ บ่อใหญ่เลยนะ กูเจาะแม่งธนาคารบ่อบาดาลแม่งกลางบ่อเลย แล้วเวลาจะจับกุ้งอ่ะชักท่อออก ชักท่อออกน้ำก็จะลงไปใช่ไหมทำอย่างนั้นอ่ะทุกขอบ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  กลายเป็นว่าระดับน้ำจากลึกๆอ่ะสิบแปดเมตรอ่ะประมาณสิบแปดเมตรอ่ะ ตอนเนี้ยเดินลงไปเนี่ยมองเห็นเอามือจกเล่นได้เลย นี่คือข้อดีตอนหน้าแล้งนะ อ่าและข้อเสียตอนหน้าฝนก็คือเวลาน้ำฝนมันมา ตามคลองห้วยหนองคลองบึงปกติฝนตกหนักๆอ่ะเออนั่นแหละ ทะลักออกบุ๊บุ๊บุ๊ซึมอ่ะมันก็จะเอ่อขึ้นมาแล้วก็ไหลปากปากอ่ะเออนั่นแหละ ทุกวันนี้ก็เลยเป็นบ่อเหมือนเดิม ก็กลายเป็นบ่อเหมือนเดิมพอตอนหน้าแล้งก็ ดูดลงไป อ่าพอตอนหน้านั้นก็ ดันขึ้นมามันไม่ได้ดันออกมาที่บ่อนะไม่ได้ดันออกมาที่ปากบ่อนะถ้าดันออกมาตรงปากบ่อเนี่ยผมอุดได้ไม่มีปัญหา แต่มันไปซึมข้างๆข้างๆของบ่อบาดาลที่มันอยู่ตรงเนี้ยเวลาเขาเจาะเนี่ย เขาเจาะใหญ่กว่าท่อ
นอน
ถูกไหมล่ะ
นอน
อ่าเจาะเนี่ยเจาะใหญ่กว่าท่อเนี่ยมันไปดันออกข้างๆตรงเนี้ย
นอนครับ นอน สวัสดีครับ
ออกกันมา หมดเลย นี่คือข้อเสียของธนาคารน้ำใต้ดินข้อเดียว
ทำไมอ่ะ เฮ้ยอยู่ดีมีงาน
ทุกวันนี้จากสวนมะพร้าวที่ผมวางวางวางแผนเอาไว้ก็เลยกลายเป็นบ่อกุ้งเหมือนเดิม เพราะเราสูบสู้ไม่ไหว เวลาหน้าฝน
แต่จะด่าก็จอดกัน
นั่นแหละแต่ดินมันฉ่ำหมดแล้วถึงเป็นแบบนั้นแต่ของคุณคงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกมั้งอีกนานตลาดก็ไปทำที่สูงๆตรงเนี้ย โอเคนะ อ่า ดีกว่าติดตัวล่านะ อืม หมื่นหนึ่งมั้งประมาณหมื่นหนึ่งค่าแมคโครอ่ะ ห้าพันนะชั่วโมงก็ได้ตั้งกี่หลุมอ่ะ ถูกป่ะจ้วงมันเข้าไปวิธีมันแมคโครเดินเข้าไปปุ๊บก็ตักปักแล้วไม่ต้องให้มันถอยเสียเวลาให้มันหมุนเลย ปักอ่าหมุนสี่ทิศปักปักเลยแล้วก็เดินออกไปแป๊บเดียวแหละ
ติดต้นไม้
อ่าไอตอนมันขุดแต่แป๊บเดียวแหละแต่ตอนที่มึงทำประกบอันนั้นนาน อันนั้นคือคือแล้วแต่แล้วแต่มันนานเลยแหละ พิจารณาเอา
โอ้ไปขนหินมา